ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ และตอนนี้ผมยืนอยู่สวนโกโก้ I.M.1 อีกสวนหนึ่งเป็นสวนเล็กของคุณพี่นพวรรณที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก และสวนนี้ได้ปลูกเมื่อปี หกห้า เมื่อประมาณเดือนพฤษภานะครับ
ครับ
พี่แพะครับ และพี่แพะครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่แพะเป็นคนดูแลสวนพี่นพวรรณทั้งสองสวนเลยในสวนนี้มีพื้นที่อะไรบ้างปลูกโกโก้ไปเท่าไหร่เอาหมากมาแซม
ครับ
พี่แพะเป็นผู้ดูแลทั้งหมดเลย
ครับ
เรื่องระบบน้ำเรื่องการให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมน
ครับ
ครับ และโกโก้เห็นว่าอายุได้ตั้งแต่พฤษภา ถึงเดือนมกรานี้ก็หกเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือน เราจะเห็นว่าต้นโกโก้เล็กบ้างใหญ่บ้าง
ครับ
อ่าฮะอายุยังไม่ถึงปี แต่เราจะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นว่าโกโก้ตรงนี้ในต้นที่อยู่แถวนี้ซึ่งมีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงพี่แพะบอกสิครับว่าตรงนี้มันทำไมงาม
ครับเพราะตรงนี้เราจะลองลองเอากล้วยน้ำว้ามาปลูกเป็นพืชที่เลี้ยงครับ
อ่าฮะ
ว่ามันมันจะแตกต่างกันหรือเปล่า
อ๋อ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็ดูการแตกต่างแล้วเราก็เลยขยายกล้วยออก
ครับผม
แล้วอาจจะปลูกกล้วยไว้สักปีหรือสองปีแล้วก็เอาทิ้งนะครับก็อาจจะไปทำอาหารปลามั่งอาหารไก่มั่งก็เอาไปบดอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อครับผม
อันนี้ก็ไปทำอาหารอีกที
ครับผม แต่ตรงเนี้ยที่นำกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยน้ำว้าที่มาเป็นพืชพี่เลี้ยง เป็นร่มเงาให้กับโกโก้ปลูกใหม่ แถวนี้จะเห็นว่าโกโก้โตสมบูรณ์
ครับ ครับ ครับสมบูรณ์
มันดีกว่าที่ต้นอื่นที่
มันที่ว่ามันอยู่โล่งๆ
โล่งๆแต่จริงๆเลยเราปลูกเชิงเดี่ยวเราก็มีสแลนบังในช่วงแรก
ครับ ครับ
แต่ถ้ามีพืชพี่เลี้ยงจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่
ครับ
จะกล้วยอะไรก็ได้เอามาปลูก
ครับ
ร่วมและมาเป็นพืชพี่เลี้ยงมาให้ร่มเงาโกโก้ก็จะโตแบบนี้เนาะพี่แพะเนาะ
ครับเดินดูได้ครับทั้งแถวเลย
อ่านอกจากกล้วยเราโตแล้วอายุโกโก้โตสักปีปีครึ่งเราก็เอากล้วยออก
ครับ
ก็ไปทำอาหารสัตว์
ครับ
ได้เอาไปบดเอาไปทำปุ๋ย
ครับ
ได้นี่ฮะ โกโก้ก็จะโตแบบนี้นะครับ นี่ฮะเขาได้ร่มเงา เขาได้พืชที่เลี้ยงจากกล้วยนี่ฮะจากงาม และพี่นพวรรณก็นำหมากเขาเรียกหมากอะไรฮะพี่แพ้ครับ
ก็จะเป็นไอ้หมากที่เขาคนจีนเขาจะเอาไปทำไอ้ยาสีฟันพวกสีย้อมผ้าพวกอะไรนี่ครับ
อ๋อ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งแต่เขาจะส่งนอกส่งจีนอะไรประเภทนั้น
ครับ ครับผม ครับส่งนอกนะครับ
อ่า พี่นพวรรณก็นำหมากมาปลูกแล้วก็มีระบบน้ำให้ทุกอันเลยนะครับ แล้วในโน้นก็เป็นร่องแล้วก็เลี้ยงปลา นี่ฮะ สวนพี่นพวรรณเป็น เกษตรกร สี่จุดศูนย์ นะครับ เป็นสวนตัวอย่างที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะมอง แล้วเราพัฒนาพื้นที่ของเราให้เกิด พื้นที่ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด โดยปลูกพืชหลายๆอย่างในร่องน้ำก็มีปลาเลี้ยงปลาไว้พี่แพ้ปล่อยปลาอะไรครับเนี่ย
สวย อันนี้ปลาหมอชุมพรครับ
ปลาหมอชุมพรอ่า ราคาแพงด้วยผมไปซื้อท้องตลาดนี่โลเกือบสองร้อย <laughs> เนื้อแน่นนะฮะ
เนี่ยก็จะเริ่มหัวแล้ว
อ้าวเรามาดูเรื่องโกโก้นี่ฮะพืชพี่เลี้ยงอยู่ทางนี้กล้วยนี่ฮะเป็นกล้วยน้ำว้าพื้นบ้านเรานี่แหละครับนำมา เป็นพืชพี่เลี้ยงปลูกผสมผสานนอกจากกล้วยจะให้กินผลสุกแล้ว เดี๋ยวปี กว่าปีครึ่งสองปีเราก็เอากล้วยออก
ครับ
แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยทำอาหารสัตว์เนาะก็เกิดประโยชน์นี่ฮะแล้วก็มีหมากด้วย
ครับ
ในน้ำมีปลาในในสวนโกโก้มีหมาก <laughs> มีกล้วย เออนี่ฮะใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าเรามองภาพรวมโดยทั่วไปนะครับต้นที่มองอยู่ด้านโน้น โกโก้จะไม่ค่อยโตแต่อายุเขายังไม่ถึงปีและมีพืชพี่เลี้ยงซึ่ง
จะเริ่ม
พี่แพ้ได้ได้เอากล้วยแยกออกไป
เริ่มปลูกใหม่ ครับ
แล้วเอาไปปลูก เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยง
ครับ
อ่าจะให้โกโก้โตแบบนี้
ครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับเราจะเห็นว่าพื้นที่ ถ้าเราจะสร้างคุณประโยชน์ให้มันเกิดพื้นที่ให้มันใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า คือเราปลูกพืชหลายอย่างปลูกผสมผสานกันกับพืชหลักอื่นๆ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจและเราก็นำหมากพืชเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งในร่องก็มีปลา มีหอยมีปูเราก็สามารถกิน หอยปูปลาในร่องเรานะครับตรงนี้จะเห็นว่าพื้นที่นี้นะครับเนี่ยฮะ อยู่ใต้ร่มเงาของกล้วยแล้วโกโก้โตแข็งแรงสมบูรณ์อันนี้หอยเป็นทำทำยังไงครับเนี่ย
นี่ฮะ นี่หอยขม หอยขมที่ปล่อยไว้นะครับมันแตกลูกแตกหลานเต็มหมดเลย
อ๋อก็ต้องหาไม้หาอะไรมาให้เขาอยู่
ครับ ครับ
อ่าหอยแบบนี้หอยขมราคาก็แพง
ครับ ครับ
นะครับก็ไปซื้อลูกหอยมาแล้วก็เอามาปล่อยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็ออกลูกออกหลานนี่ก็คือ ประโยชน์จากการมีร่องน้ำมีหอยมีปูมีปลา
ครับ
หลักทุกหลัก
ครับมีหมดครับ
หลักทุกหลักจะมีหอยแบบนี้หมดเลยอ่าจะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นหลักทุกหลักเลยครับส่องไปที่หลักริม
ครับผม
นะฮะเนี่ยฮะ หลักทุกหลักที่ปักไว้จะมีหอยหมดเลย
นะฮะ
นี่ฮะนี่ ครับ เนี่ยจะมีหอยแบบนี้เลยครับพี่น้องเกษตรกรครับ อ่าหลักนี้ก็หอยเขาก็จะมาจับนี่ฮะเดี๋ยวอายุเขาได้เราก็จับขาย
ครับ
อ่านี่ฮะนี่เกษตรกร สี่จุดศูนย์ จริงๆพี่แพะก็เป็นคนที่ดูแลสวนโกโก้สวนผลไม้ทุกอย่างที่นี่ของพี่นพวรรณ พี่น้องเกษตรกรครับตรงนี้ก็ยังมีสระน้ำนี่ฮะ นี่ครับ สระน้ำตรงนี้ก็เป็นสระใหญ่เมื่อกี้สวนโน้นก็มีสระอยู่ลูกหนึ่งอันนี้ก็สระใหญ่เลยกว้างเลย
ครับ
เรามองไปให้ทะลุเข้าไปก็จะเห็นสระนี้ก็เป็นสระใหญ่ใบใหญ่เลย เมื่อ เจ พี วาย มาดูพื้นที่ใหม่ๆตรงนี้ยังเป็นดินแดงมากและยังปรับพื้นที่ไม่เสร็จแต่ปัจจุบันนี้ ที่นพวรรณได้ปรับพื้นที่ขุดสระขุดร่องน้ำแล้วก็ปลูกพืชโดยเฉพาะโกโก้พัน I M วัน อันนี้จะเป็น
อินทผลัม
อินทผลัมนะครับพี่แพ้ครับนี่ก็เป็นอินทผลัมที่พี่นพวรรณเอามาปลูกครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับเป็นเกษตรกร
ครับผม
สี่จุดศูนย์ จริงๆพี่นพวรรณ ท่าน สุขภาพไม่ค่อยดี แต่ท่านมีสมองมีความคิดแล้วก็พัฒนาพื้นที่ของท่าน ทำให้พื้นที่ท่านมีมูลค่าเพิ่มสร้างมูลค่าให้กับพื้นที่เรา โดยการนำพืชทางเลือกไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตาม แต่ถ้ายังไม่มีพื้นที่อะไร ที่ยังไม่ได้ลงพืชอะไรก็ตาม ขอแนะนำโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสรรละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ส่งเสริมปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด การตลาดนำการผลิตโกโก้สายพันธุ์ดี มีโรงงานแปรรูปดี มีตลาดที่ดี เกษตรกรประสบความสำเร็จทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากราบขอบพระคุณพี่แพะเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับ
กราบขอบพระคุณพี่นพวรรณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ